กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอ่าตอนนี้เรามาอยู่กันในเกม Minecraft Pocket Edition นะครับเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดศูนย์ นะครับ อ่าสำหรับ เอ่อซีซั่นนี้ผมจะทำเป็นแบบ ติดเกาะร้างนะครับอืม โอเคครับเป็น seed ที่ผมหาเจอเองนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลย My S U R โอเคครับ My Server seed อันนี้เป็น seed ที่ผมเจอเองนะครับ seed เกาะร้างครับ ใครจะเอาไปใช้ก็ใช้ได้นะครับ แปดหนึ่งเก้าหนึ่งหก ครับ อ่า seed ง่ายๆครับ ห้าตัว โอเค เราเริ่มกันเลย โอเคครับ อ่า นี่ เรามาถึงแล้วก็โผล่เป็น อยู่บนเกาะนะครับ เกาะก็ อืม ขอเช็คก่อนนะครับ มีต้นไม้อยู่ประมาณ สิบต้นได้ครับ จากที่เห็นด้วยตาเปล่า หมูเห็ดเป็ดไก่ช้างม้าวัวควายเหมือนจะไม่มีให้ครับ โอ้ นั่นไง หนึ่ง สอง สาม สี่ มีอยู่สี่ตัวครับ แกะสาม วัวหนึ่งครับ โอเค ที่เหลือก็รอพระเจ้าประทานพรมาให้นะครับ <laughs> สำหรับอันนี้เหมืองก็ ไม่มีเลยดูจากที่ดูแล้วก็สงสัยต้อง เป็นเหมืองทำเองนะครับ ที่เราหาตั้งถิ่นฐานกันดีกว่า ตรงนี้ดีไหม ตรงนี้แล้วกันครับ เหมือนเป็น จุดที่สูงที่สุดของเกาะแล้ว น่าจะคุ้มหัวได้อยู่ โอเค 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 คุ้มหัวกัน โอเค ตัดต้นไม้แป๊บ อืม จะอยู่ยังไงวะเนี่ย ต้นไม้มีสิบกว่าต้น <laughs> อนาถ ตัดต่อไป สงสัยต้องภาวนาให้มีแต่ ให้ต้นอ่อนหล่นแล้วล่ะ โอเค ตัดต้นไม้ ขอเป็นคนชั่วนิดนึงครับ ตัดต้นไม้ทำลายป่าครับ <laughs> ไม่ใช่ละครับ โอเค ตัดไป โอเค อืม ไปลงเหมืองกันครับ เหมืองก็ ตรงไหนดี เพราะว่าเราไม่มีเหมือง เพราะฉะนั้นเราต้อง ลงเหมืองแบบ ขั้นบันไดเอา เป็นการลงเหมืองที่เฟียวฟ้าวมะพร้าวแก้วสุดๆ เอา ตรง ตรงไหนดีใกล้ๆบ้าน ตรง เอ้ย ตรงนี้ดีกว่า นี่ครับ โอ้ มุมสวยมาก สุดยอด โอเคครับ จัดเลย ภาวนาให้เจอโคครับ ไม่มีคบเพลิงใช้นี่ อยู่ไม่ได้ครับ จริงๆ อ๋อ อ้าว อ้าว กำ <laughs> โด นึกว่าหิน อะไรแวะ อ๋อ นี่ไง อ๋อ หินก้อนแรก โอ้ เริ่มต้นได้ดี เอากำ อืม ลึง ลงลึกมากไม่ได้ครับ ไม่มีคบเพลิง อืม โคอยู่ไหน ฉันต้องการโคจะเอาไปทำคบเพลิง โอ้ ผมนี่มองไม่เห็นเลยครับ ขอทำ เตาเผาแป๊บ โอเค นี่แหละ มองเห็นแน่นอน สักสามอัน โอเค เอ้า ทำไมไม่ทำพิกแพ็ควะ โอเค เดินหน้าหาโคต่อไป โคอยู่ไหน อ้าว กำ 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 โอเค อ๋อ ได้มาแปดอันครับ โอเคครับ ก็ ไม่เลวครับ แปดอันก็เอากำ เอา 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 พัน เอา ต่อ โอเค คืนแรกเราจะมาอยู่ในนี้ก่อนนะครับ เราตั้งหน้าตั้งตา หาแร่ก่อน เตียงนอนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ เพราะถ้าอยู่ข้างนอกนี่สงสัยจะไม่น่ารอด คงโดนตบตายแน่ๆ โอเค เฮ้ย นี่เหมือนได้ยินเสียงหมู แสดงว่าพระเจ้าประทานมาให้แล้ว ในที่สุดพระเจ้าก็ประทานหมูมาให้แล้ว ขุดต่อไป เราเป็นเพื่อนรักนักขุดทองครับเอ้ยเดี๋ยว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  ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว สายเหลืองวันนี้ แค่ขุดต่อไป ทำไมโคมันอยู่ลึกขนาดนั้นเลยเหรอฟ้า นี่ก็ลงมาตั้งลึกแล้วนะทำไมยังไม่เห็นสักอัน ให้ตายเถอะ สงเอาสงสัยได้ไปหาอันใหม่แล้วล่ะ เอาชีวิตไม่สิ้นครับ ก็ต้องขุดกันต่อไป มันต้องมีเฮสก้อนเดี๋ยวอะ เอาจะขุดไปถึงจนถึงชั้นเวทล็อกไปเลย อันนี้ไม่เจอไม่เลิกครับ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห เจอแล้วโอ้ท่านผู้ชมครับลงมาสิบกว่าชั้นเจอแล้วสุดยอด อ้าวโอ้โหเจอเป็นดงเลยครับ โอ้บานแต่ไทยเลยครับบานเป็นเห็ดเลยครับโอ้โห โอ้โห โอ้โห สุดยอด ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้ามาก ข้างบนมีไหมข้างบนก็มีครับขอบคุณ โอ้โห ในที่สุด ฟ้าก็เป็นใจให้เรา มีโคใช้แล้วโอ้โห อือ อือผมนี่แบบไม่รู้จะขอบคุณยังไงดีครับ โอ้โหให้ตายเถอะโรบิน มันสุดยอดมาก หมดละ โอเคได้แค่นี้ก็ โอ้โหตั้งยี่สิบสี่ก้อนเนี่ย ว้าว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  ว้าวว้าวขุดต่อไปครับ อ๋อมันเป็นสัญญาณที่เลิกดีครับว่า เราต้อง เราต้องเจออีกไม่ไม่ช้าแน่นอน ขุดต่อไปขุดต่อไป ข้างนอกมืดจังเนาะ อ๋อใกล้มืดแล้วครับ โอเคโอเค อืมฮึ เหมือนพระเจ้าแต่ประทานมาให้แค่ยี่สิบสี่ก้อนนี่แหละ เป็นยี่สิบสี่ก้อนสุดท้ายของแมปนะครับ <laughs> ของเกาะอันนี้โอ้ให้ตายเถอะ อืม แสงสีแดงเริ่มมาแล้ว แสดงว่าเริ่มมืดแล้ว โพลเพลแล้ว อยู่ไหนละฮือ คือว่าเห็นมี โอ้ มันจะไม่มีแล้ว เสียงอะไรอ่ะ ท่านผู้ชมครับได้ยินเสียงน้ำไหม แสดงว่าแถว เอากำ แสดงว่าแถวนี้มีน้ำ อ๋อ โอ้ อะไรนี่ มีแต่แคปเป็นแต่ What เอ้ย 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 อะไรเนี่ย โอ้ย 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 น้ำ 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 น้ำจากไหน อะไรเนี่ย ขอดูแป๊บนึงนะ อ๋อ เหมือนเป็น จุดสิ้นสุดของแมปแล้ว อ๋อ โอเค โอเค โอเคครับ เหมือนเป็นนะ ช่วงข้างนอกไหมครับ ตรงนู้นนะ เหมือนจะเป็นมหาสมุทรแล้วครับ คือแบบเราขุดมาเตลิดแล้ว กำเลย อะไรวะ อดเลย โอเค ปิดครับ ปิด ปิด เราขุดลงไปต่อไม่ได้แล้ว เพราะว่า มันสุดแล้ว ก็สวยไปนะครับ เสียดายจุ่ม ลองขุดก่อน ผมต้องไม่ย่อท้อฮะ เราต้องหาวิธีมาให้ได้ ฮึบ โอเค เฮ้ย อะไรเนี่ย โอเค อ่า เป็นไงครับ เฟียวฟาวมะพร้าวแก้วฝุดๆ โอ้ย โอ้ย น้ำดันเข้ามาอีก โอเค เราก็ยังไม่ย่อท้อต่อไปครับ อืม เป็นไงล่ะ งอ แค่นี้ เราก็ขุด ลงไปต่อได้แล้ว น้ำไม่ทะลุมาแล้วครับ เป็นไง งอ ชิวๆครับ เอากำอีก เอากำ เอ้ยเชี่ยเอ้ย เอ้ยมาไงเนี่ย โอ้โดนตุยหลังอ่ะ <laughs> ไม่ได้ยินเสียงเลยอ่ะโอ้เสีย สี่หลอดฟรีๆเลยที่นี่ กำ ไม่ตายเถอะ อะไรแวะ โอ้โชคดีที่ไม่ใช่ creeper นะครับ จะเป็นน้องเขียวมานี่แบบ ล่างแสลกเลยครับ <laughs> ถึงก็ต้องปิดซีซั่นกันเลยทีเดียวเชียวตายเลยครับคืนแรกโอ้เกือบ ผมลืมบอกไปนะครับอันนี้เล่นแบบเป็น hardcore นะครับคือแบบตายคือจบนะครับ เอ้าโอ้พระเจ้า โอ้โหตายคือจบคลิปไปเลยนะครับตัดคลิปจบไปเลย โอ้ขอบคุณพระเจ้ามาก อืม อืมตายเถอะโรบินมันสุดยอดมาก อืม เริ่มเล่นแรกๆเจอ iron ยังไม่ดีใจเท่าเจอ coal เลยครับ <laughs> บุย อืม มันได้อย่างงี้สิ ว้าว โอเค ผมนี่เสียวมันมาตุยหลังอีกรอบหนึ่งเลยครับพี่บี้นี่ ทำไมแกเว้นเยอะจัง โอ้ซอมบี้นี้มันพัฒนาครับ มาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลย อืมเมื่อกี้เจอตุ๋ยฟรีๆเลย โอ้เขียดขุดแล้ว ขุดต่อไปครับ เรายังคงเชื่อว่า เราจะได้เจอไอรอนสักบล็อกหนึ่ง พระเจ้าถ้าผมจะเจอผมขอสักสามบล็อกนะพระเจ้าผมจะไปคราฟเป็น pickaxe iron นะครับขอบคุณจะผมจะขอบคุณพระเจ้ามากเลย ถ้าพระเจ้าจะให้ผมนะสักสามก้อนนะ อ๋อไม่ได้หรอกอีหนู โอ้ย โอ้โห โอ้โหท่านผู้ชมท่านผู้ชมโอ้โห ให้ตายเถอะมีงี้ด้วย โอ้โหท่านผู้ชม โอ้โห อือหือ พระเจ้าผมขอไอรอนอือหือ โอ้โห พระเจ้าสุดยอด